ต้นเลยครับ
อสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
นี่ชกพิกัด122 ปอนด์ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ก็ผ่านเลยครับผม
หนักนี้เราคุมมากี่โลเนี่ย
คุมมาก็5 โลกว่าครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมวยกองทัพภาคที่3ครับ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะว่าซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ครับผม ผู้ซ้อมนี่ก็มีพี่รุ่งเพชรแล้วก็มีอีกหลายหลายคนอยู่ครับ
ครับก็ช่วยๆกันเนาะตอนนี้เยอะเลยเต็มค่ายเลย
ช่วยๆกัน ตอนนี้เต็มจริงเยอะครับ
เต็มเลยนะเราเก็บตัวมาทั้งหมดกี่วันนะ
มาก็ได้มัน2 อาทิตย์เลย
แล้ววันนี้เราต้องมาเจอกับ
เจอกับ
เทพมังกร
เทพมังกรภาค
เคยเจอน้องเขาไหม
ยังเลยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มน้องเขาแล้วเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ดูอยู่ครับผม แล้วก็มีลูกเดินอะไร
วางเกมวางแผนไงดีเจอใหญ่แบบนี้
ก็ต้องรอดูบนเวทีเอาครับผม
ใครที่เชียร์เรานี่วันนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะถอย
ไม่มีถอยครับวันนี้
เดินสู้อย่างเดียว
ครับผม
นะล่าสุดเราไปเจอใครมา
ล่าสุดก็เจอกับหลานแจ็คแก้วนะครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ที่แพ้คะแนน
ก็ไปโดนฝีมือเขานะแต่วันนี้เจอใหญ่ยังไงเขา
ครับผม
ไม่หนีแน่ล่ะดูทรงละ
ครับผม
วันนี้สนุกเลยไหม
สนุกครับวันนี้
วันนี้มาแก้ตัวใหม่
ครับผม
อายุอะไรแล้วครับ
อายุ24 ปีครับ
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนนะครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ปล่อยก็ประมาณ60 กว่า61
60 61นะเพื่อนๆเราเป็นมวยอะไร
มวยเดิน
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูง100
65ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็30 กว่าไฟต์
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเต็มที่ครับวันนี้
ครับผมขอบคุณครับนะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมเทพมังกรโปรแกรมพีครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
122ครับ
มาสอบเกินไป
จุดสี่
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ก็ประมาณ2 โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนไฟนี้
ก็ CMA เหมือนเดิม
เชียงใหม่เหมือนเดิมว่าซ้อมมีใครอยู่บ้างอยู่นู่น
ก็มีปานมงคลก็มีพี่ๆหลายๆคนอยู่ครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันไฟนี้
ก็นานอยู่ครับ
นานเลยนะก็ล่าสุดเราไปแพ้ใครมานะ
ครับ เทพมังกรเหมือนกันครับ
ชื่อเดียวกันเลยแต่วันนั้นเป็นไง
ครับ ใหญ่
ใหญ่นะ
ตามนี้
เราขวางไม่ได้กดไม่ลงเนาะแล้ววันนี้มาเจอกับ
อสูรน้อยครับ
อาสูรน้อยนะเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้วเป็นไงเขามี
ดูมาแล้วครับ ก็มีมวยเดินครับ
ลูกบูอย่างนี้วางเกมวางแผนไงดี
ตั้งรับ
นะ
ตั้งรับอย่างเดียว
ก็อย่างนี้เข้าทางเราเลย
ใช่
ดักขวางดักแทงเอาแล้วเล็กกว่าเราด้วย
ใช่ ใช่
วันนี้จะเดินใส่เขาหรือว่าตั้งสู้ดี
ก็ แล้วแต่ ลูกพี่สั่งครับ
แล้วแต่ลูกพี่แต่จังหวะเนาะ
ครับ
นะครับก็เพิ่งแพ้มาก็แจ้งเกิด
ใช่เอง
อยากแจ้งเกิดเลย
ครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ก็2 โลนิดๆครับ
ถือว่าสบายไหม
สบายมาก
สบายนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้17ครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยๆประมาณ57ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูง100 เราชกมวยรวมๆประมาณ
70 เกือบ40ได้
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็พี่น้องทางบ้านช่วยเชียร์ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ก็
ครับผม
แล้วก็ทางเชียงใหม่ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม
ครับผมวันนี้แจ้งเกิด
แจ้งเกิดครับ
แล้วเอ้ย50เท่าไหร่นะน้ำหนักปล่อยๆ
57
57นะโอเคขอบคุณครับ